ข้อสุดท้ายข้อเก้าหากสมาชิกในบ้านยังต้องทำงานในสถานที่เสี่ยงอยู่ควรจะทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกรนะครับ ตอนนี้เอ่อรวมถึงสหวิชาชีพทางสาธารณสุขตอนนี้ก็เป็นด่านหน้าของเรา ทีนี้การกลับมาของ ผู้ปกครองที่ยังทำงานเป็นด่านหน้าเนี่ยนะครับ ก็ควรจะปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแยกห้องหรือใส่สวมหน้ากากอนามัย การพลาดนะครับเอาว่างั้นเถอะนะครับ เพราะนั้นท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสถานการณ์เนี้ยมันยังไม่คลี่คลาย เพราะนั้นผู้ปกครองเครียดเด็กก็เครียดเหมือนกันนะครับ ก็พยายาม หาจุดตรงกลางนะครับ ให้เด็กไม่เครียดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะพานั่งรถออกไป นะครับ โดยที่ไม่ต้องแวะที่ไหนนะครับ พาชมวิวทิวทัศน์ข้างทางก็ได้นะครับ เราต้องหา จุดที่พยายามให้มันพอดีที่สุดของครอบครัวเราครูยุทธฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ